อานนท์คือกษัตริย์นิยมคนหนึ่งที่จริงใจ แล้วผมเชื่อจริงใจมากกว่าพวกไฮเปอร์รอยัลลิสต์เสียด้วยซ้ำ
เรื่องนี้ทุกคนจะต้องพูดให้เป็นสาธารณะ และพูดด้วยความเคารพในระบอบเคารพต่อสถาบัน ถ้าไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่มีทางแก้ปัญหาได้ การพูดเช่นนี้ ไม่ใช่การล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่เป็นการพูดเพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในสังคมไทยอย่างถูกต้องชอบธรรมตามระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
หลังจากวันที่ สาม สิงหา สองห้าหกสาม นะครับที่คุณอานนท์ได้ปราศัยนะครับที่ถนนราชดำเนินที่เรารู้จักกันว่าปราศัยเรื่องที่แต่งกายเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับแล้วก็ไปพูดถึงตำแหน่งแห่งที่ของสถาบันกษัตริย์นะครับในรัฐธรรมนูญและในสังคมไทยเนี่ยเข้าใจว่าหลังนั้นมาคุณอานนท์ก็ได้ปราศัยในลักษณะนี้เนี่ยในต่างกรรมต่างวาระเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ถูกฟ้องเป็นคดีกับศาลเนี่ยเยอะมากนะครับ ในความเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่าอานนท์นำภาคือ รอยัลลิสต์ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยคืออานนท์คือพวกกษัตริย์นิยมเอาทำไมพูดแบบนี้ต้องเริ่มต้นจากในที่นี้ก่อนว่ากษัตริย์นิยมในที่นี้เนี่ยกำลังพูดถึงพวก รอยัลลิสต์ ในระบอบประชาธิปไตยที่ยังมีพระมหากษัตริย์ดำรงอยู่เพราะนั้นอันนี้ไม่ใช่ รอยัลลิสต์ แบบที่เรียกว่าพวกกษัตริย์นิยมในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับเพราะนั้นอันนี้เนี่ยสิ่งที่ความหมายที่ผมพูดถึงอานนท์นำภาที่เป็น รอยัลลิสต์ เนี่ยคือหมายความว่าพวกที่ยอมรับสิ่งที่เรียกสถาบันกษัตริย์ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยโดยที่ยังมีรัฐธรรมนูญอยู่ถ้าพิจารณาจากสิ่งที่อานนท์กล่าวปราศัยมานะครับผมคิดว่าคุณอานนท์พูดอย่างสม่ำเสมอนะครับสิ่งที่คุณอานนท์เสนอเนี่ยคือการเสนอให้มีการแก้ไขปรับปรุงและตั้งคำถามเกี่ยวเรื่องบางเรื่องที่มันเป็นปัญหาในเชิงหลักการนะครับเช่นเรื่องการจัดวางสถาบันกษัตริย์เช่นเรื่องบางเรื่องคือมันขัดต่อหลักการเรื่อง King can do no wrong หรือเปล่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือว่าพยายามจัดวางให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยไปพ้นจากข้อขัดแย้งทางการเมืองสิ่งที่อานนท์นำภาพูดมาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอคือว่าอานนท์คิดว่าบางเรื่องนี่มีปัญหาและควรต้องจัดการให้ทั้งหมดเนี่ยมันกลับเข้าไปอยู่ในร่องรอยของระบอบประชาธิปไตยโดยมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายนะครับในการกำกับจัดวางสถาบันต่างๆเหล่านี้เพราะนั้นในแง่นี้เนี่ยถ้าถามผมอานนท์คือ รอยัลลิสต์ คือพวกกษัตริย์นิยมแล้วผมคิดว่าอานนท์น่าจะเป็นพวกกษัตริย์นิยมของจริงซะด้วยซ้ำกษัตริย์นิยมของจริงในที่นี้คือหมายความว่าถ้าคุณต้องการให้สถาบันกษัตริย์ดำรงอยู่ได้เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าต้องยอมให้มีการแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นได้บ้างเพราะว่าการแสดงความเห็นนะครับมันจึงเป็นการช่วยทำให้สถาบันกษัตริย์เนี่ยอยู่ในร่องในรอยของระบอบประชาธิปไตยมากขึ้นทำให้สถาบันกษัตริย์มีที่ยืนอย่างชัดเจนและผมคิดว่าอย่างมั่นคงเสียด้วยซ้ำไอ้นี่แหละคือผมคิดว่าคือหัวใจที่อานนท์นำภาเนี่ยพยายามจะพูดนับตั้งแต่ผมคิดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมานะครับในการปราศัยในที่สาธารณะก็ตามนะครับหรือในการประชุมหลายครั้งอานนท์ก็ปราศัยอยู่ในจุดยืนลักษณะเช่นนี้ อันนี้อานนท์จะคิดจริงๆหรือเปล่าผมไม่รู้อานนท์อาจจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมพูดก็ได้แต่ถามผมถ้าผมมองไปแล้วเห็นคนในลักษณะเช่นนี้นะครับผมคิดว่าเนี่ยคนคนนี้ยังไงก็ต้องถูกจัดว่าเขาเป็นรอยัลลิสต์สิ่งทั้งหมดที่แสดงออกผมคิดว่าเขาได้แสดงออกอย่างตรงไปตรงมานะครับในในหลายๆเรื่องที่ผมเชื่อคนจำนวนมากไม่กล้าแสดงออกเขาแสดงออกเพราะนั้นในแง่นี้เนี่ยอันนี้เป็นภาพที่เขาแสดงออกต่อสาธารณะเพราะนั้นอานนท์อาจจะเห็นด้วยกับผมหรือไม่ก็ได้อานนท์อาจจะคิดว่าตัวเขาเองไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ ดูเหมือนว่าในขณะที่มีการแสดงความเห็นหรือวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางเนี่ยแทนที่ฝ่าย hyper royalist จะใช้สติปัญญามาตอบโต้หรือถกเถียงกันเนี่ยกลับใช้แต่เพียงอำนาจแล้วพอใช้อำนาจบ่อยๆแล้วมันก็เห็นผลผมเลยคิดว่าทำให้ hyper royalist ในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้มุ่งเน้นแต่การใช้อำนาจจนเคยตัวและคิดว่าอำนาจนี่แหละจะปิดปากปิดความเห็นที่มันเกิดขึ้นในสังคมได้ซึ่งผมอยากยืนยันว่าไม่จริงหรอกเป็นไปไม่ได้มันปิดปากได้แค่เพียงชั่วครู่ชั่วคราวนะครับแต่ว่าคำถามข้อสงสัยหรือการวิพากษ์วิจารณ์มันจะยังคงอยู่เราเห็นพวก hyper royalist จำนวนมากออกมาโต้ตอบแต่เราจะเห็นว่านั่นไม่ใช่การโต้ตอบด้วยการใช้เหตุผลหรือสติปัญญาส่วนใหญ่ผมเชื่อเป็นการโต้ตอบในเชิงต่อปากต่อคำหรือไม่ก็ในเชิงดูถูกเหยียดหยามซึ่งไอ้แบบนี้ผมคิดว่าไม่ใช่ผมคิดว่าผมอยากฟังคำอธิบายของพวกกษัตริย์นิยมล้นเกินช่วยอธิบายหน่อยว่ากฎหมายเกี่ยวเรื่องการจัดการทรัพย์สินที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รอบคอบแล้วเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้วควรต้องเป็นเช่นนั้นนะครับคือเท่าที่ผมติดตามมาเนี่ยคืออันนี้เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งคุณอานนท์ก็ตั้งคำถามซึ่งผมคิดว่าเอาเข้าจริงน่าจะเป็นโอกาสอันดีที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือคนที่ผลักดันกฎหมายนี้โดยเฉพาะยิ่งในสมัยคุณประยุทธ์กฎหมายนี้ออกในสมัยคุณประยุทธ์จันทร์โอชาควรต้องออกมาชี้แจงนะครับผมคิดว่าไม่มีใครพูดเลยเลยจนกระทั่งบัดนี้ก็ไม่มีใครโต้ตอบให้เหตุผลเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าใครพูดเรื่องนี้เราจะเดินไปหาตำรวจแล้วจะแจ้งความเขาได้หนึ่งหนึ่งสองแล้วเจ้าก็เข้าไปอยู่ในคุกซะซึ่งถามผมนะผมคิดว่าผมไม่เห็นฝ่ายขวาที่เป็นพวกกษัตริย์นิยมล้นเกินเนี่ยออกมาใช้เหตุผลอย่างจริงจริงจังๆเนี่ยไม่มีส่วนใหญ่ผมคิดว่าเขาเป็นท่าทีในการตอบโต้แบบเย้ยหยันนะครับหรือไม่ก็ตอบโต้แบบด้วยท่าทีแบบใช้อำนาจเป็นหลักเพราะนั้นแบบนี้เนี่ยเราจึงเห็นว่าโอเคว่าอาจจะมีการปรามฝ่ายที่แสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเกิดขึ้นแต่ถามว่ามันได้ทำให้สังคมโดยรวมเนี่ยเชื่อแบบนั้นหรือเปล่าผมคิดว่านี้เป็นอีกเรื่องนึง แรกผมไม่แน่ใจว่าเราจะตอบได้ไหมว่าสังคมไม่เห็นด้วยกับการเป็นกษัตริย์นิยมแบบคุณอานนท์เอออันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าเออเมื่อต้นปีถ้าเราจำกันได้เนี่ยรายการของคุณสรยุทธ์เนี่ยเสนอบุคคลแห่งปีคือตอนแรกๆคือผมก็เป็นแฟนคลับคุณสรยุทธ์เนี่ยนะครับสรยุทธ์สุทัศนจินดาเนี่ยตอนแรกๆก็มีคนเสนอชื่อสเปะสปะมาหลายคนนะครับแต่พอพลันที่มีคนเสนอชื่ออานนท์นำภาเข้ามาผมเข้าใจว่าหลังจากนั้นเนี่ยคือมติน่าจะเป็นแบบโอ้โหนี่มันแบบผมเข้าใจว่ายิ่งกว่ามาฆบูชาอ่ะนี่มันไม่ให้แบบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาผมเข้าใจว่าคนแสดงความเห็นมาเป็นแสนเป็นความเห็นร่วมกันว่าอานนท์นำภาเพราะนั้นถ้าจะบอกว่าคนในสังคมไม่เห็นด้วยอานนท์นำภาเออนี้ผมไม่ไม่สู้จะเห็นด้วยเท่าไหร่ ถ้าดูจากเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยในแง่หนึ่งต้องยอมรับว่าไอ้วิธีการใช้กระบวนการและกลไกทางกฎหมายมาจากการพวกที่เป็นกษัตริย์นิยมแบบคุณอานนท์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันมีผลพอสมควรเพราะมันทำให้คนจำนวนมากที่เคยแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์ก็เงียบเสียงไปนะครับเงียบเสียงไปเพราะนั้นเนี่ยในแง่นี้เนี่ยผมคิดว่าฝ่ายที่เรียกว่าพวก hyper royalist เนี่ยในแง่นึงคงรู้สึกว่าเออสถานการณ์แบบนี้น่าจะพอเป็นที่ยอมรับได้คือหมายความว่าไม่ปล่อยให้เสียงพวกนี้ดังออกมาแล้วก็เผยแพร่ไปอย่างกว้างขวางนะครับแต่ถามว่าไอ้แบบนี้เนี่ยในระยะยาวมันเป็นผลดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยหรือเปล่าอันนี้ผมคิดว่าน่าเป็นห่วงผมคิดถึงการที่คุณอานนท์ที่ได้รับคะแนนเสียงอย่างเอกฉันท์เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่ามีคนจำนวนไม่น้อยจะเยอะกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้เราคงตอบไม่ได้แต่น้อยเนี่ยมีคนจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกว่าเฮ้ยอานนท์ไม่ใช่คนที่เป็นอาชญากรที่จะต้องถูกประณามต้องไม่ลืมนะครับว่าคุณอานนท์ติดคุกมาเป็นเวลาปีกว่าๆแล้วนะครับหมายความว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณอานนท์แทบจะสื่อสารกับสังคมน้อยมากแต่คนยังไม่ลืมคุณอานนท์เพราะนั้นในแง่นี้กลุ่มคนที่รู้ว่าพวก hyper royalist เนี่ยผมคิดว่าควรต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วยเหตุผลและสติปัญญาให้มากขึ้นคิดถึงเรื่องนี้ด้วยอำนาจแต่เพียงอย่างเดียวผมคิดว่าไม่เป็นผลดีเลยควรต้องคิดเรื่องนี้ด้วยเหตุผลและสติปัญญาถ้าสมมุติว่าเป็นพวกที่ปรารถนาดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยอย่างจริงจังนะครับ เอาคนอย่างอานนท์ไปขังไว้มีประโยชน์อะไรต่อสังคมโดยรวมคือถ้าพวกกษัตริย์นิยมล้นเกินคงคิดว่าการเอาคนไปขังแล้วจะทำให้คนในสังคมลืมหรือกลัวนะครับคือทำให้คนกลัวไหมผมเชื่อคงทำให้คนระมัดระวังในการที่จะแสดงความเห็นเรื่องนี้มากขึ้นแต่ถามว่าทำให้คนลืมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจในประวัติศาสตร์เราเคยมีคนที่ติดคุกแต่ไม่ถูกลืมในโลกนี้เลยนะครับในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนี่ยการติดคุกไม่ได้แปลว่าทำให้คนในสังคมลืมหลายคนยิ่งติดนานคนยิ่งจำเขาได้ผมคิดว่าถ้าตัวอย่างคนที่เราจะพูดถึงก็คืออย่างเช่นกรณีของเนลสันแมนเดลานะครับหรือผู้นำทางการเมืองอีกหลายคนก็เคยติดคุกและซึ่งกรณีอานนท์เนี่ยผมคิดว่าคนไม่ลืมให้ผมเดานะผมคิดว่าคนไม่ลืมหรอกยิ่งอานนท์ติดนานผมคิดว่าน่าจะทำให้เรื่องของเขาถูกพูดถึงเนี่ยไม่น้อยไปกว่าเดิมเพราะนั้นเนี่ยถ้าเรื่องของอานนท์ถูกพูดถึงนะครับไม่น้อยกว่าเดิมเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าผมคิดว่านะจะเป็นปัญหาทั้งต่อกลไกทางกฎหมายเป็นปัญหาทั้งต่อพวก hyper royalist เนี่ยหมายความว่าเฮ้ยอานนท์มีข้อโต้แย้งมีข้อต่อสู้มีความเห็นซึ่งชวนให้มาถกเถียงกันได้แต่ว่าสิ่งที่น่าเสียดายคือมันไม่ได้รับโอกาสให้ถกเถียงมากเท่าไหร่ไม่ได้รับโอกาสให้พูดถึงเท่าไหร่มีแต่การใช้อำนาจเพราะนั้นเนี่ยถ้าถามผมถ้าตราบเท่าที่อานนท์หรือคนที่คิดคล้ายอานนท์เนี่ยถ้าเขาแสดงความเห็นผมคิดว่าเฮ้ยก็เถียงกันอันนี้ผมคิดว่าเป็นพื้นฐานที่ต่ำที่สุดเลยแล้วผมคิดว่ามันจะทำให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันได้ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์นิยมของจริงใช่ไหมหรือคนที่เป็นแบบพวกแบบห้อยโหนหรือคนที่เป็นแบบพวก hyper royalist นะครับซึ่งรักสถาบันนะครับแต่ว่าไม่ได้มีเหตุผลและปัญญาเพียงพอคือต้องยอมรับว่าในสังคมนี้เราคงไม่สามารถทำให้ทุกคนคิดเห็นกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเหมือนกันทั้งหมดได้มันคงมีความต่างกันบ้างจากการยังไงคิดว่าแค่อำนาจในทางกฎหมายอำนาจจับคนไปขังคุกเลยจะทำให้มันเรื่องทั้งหมดมันเงียบได้ลงจริงเหรอผมอยากจะเตือนว่ากรณีคุณอานนท์และคนอื่นๆที่มาพร้อมกับอานนท์นะครับไม่ได้เป็นแบบนั้นผมคิดว่าไม่เป็นการดีหรอกครับ
ปล่อยทนายกู
คือผมเชื่ออานนท์เป็นคนที่เคารพต่อระบบกฎหมายโดยรวมเพราะนั้นผมเชื่อว่าคนอย่างอานนท์ไม่หนีไปไหนแล้วการให้ประกันตัวออกมาเนี่ยสำหรับคนที่คดียังไม่สิ้นสุดนะครับการให้ประกันตัวออกมาแล้วก็สู้คดีต่อไปเนี่ยทำให้เห็นว่าเออเฮ้ยเรื่องนี้พยายามจะใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมานะครับไม่ใช่ใช้วิธีคืออย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบันเราจะพบว่าเฮ้ยจำนวนมากไม่ได้ประกันตัวนะครับซึ่งการเตรียมตัวในการสู้คดีมันก็ยากเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องคิดถึงเพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยสายตาของพวก ไฮเปอร์รอยัลลิสต์ ที่มองไปที่คุณอานนท์ผมอยากให้เรามองใหม่อานนท์คือกษัตริย์นิยมคนหนึ่งที่จริงใจแล้วผมเชื่อจริงใจมากกว่าพวก ไฮเปอร์รอยัลลิสต์ เสียด้วยซ้ำ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา